คุณย่าคะ
ฮะ
รู้ไหมหนูเกือบร้องเพลงไม่ได้เลย
ทำไม
ปากหนูแตก
ใครทำให้หนูปากแตก
หนูโดนตีนย่าหนู รู้ไหมทำไมถึงโดน
เป็นยังก็เดือเถือกกันขึ้นในแขกกันบาดเอา
อันไปเล่นบ้านนั้นนะ
บานาน่าโบ๊ท
ไปเล่นบานาน่าโบ๊ท
เออ
แล้วพ่อเขาพลิกลงปุ๊บ
เป็นจังไหนบาดนี่
ถือตีนย่าหนูแล้ว แขวมันก็เลยกระแทกกับปากมันก็เลยแตก
หลาบปะ
และไม่หลับ
เล่นอีกปะ
ยังเล่นได้อีก
ผู้ใดกินเราก็เติมเราผู้ใดกินเบียร์ก็เติมเบียร์จะเข้าแน่ขอเวลา1 นาทีครับให้ร้านทักทายกับพี่กับน้องก่อนอื่นก่อนใดขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องครับขอบคุณโอกาสจากคณะกรรมการผู้จัดการจัดงานที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับได้มาทำการแสดงในค่ำคืนนี้และกับพี่น้องนะครับที่ซื้อบัตรเขามาเบิงมาชมการแสดงในค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขร่ำรวยมั่งมีสีสุขตลอดปีตลอดไปงวดสีมาถึก3โตตรงๆเด้อสาธุ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้องวดสีแม่เด้อ
ลืมยังอีกละ
894เด้อ
มันคือที่ออกดูแต่สา
คอยศูนย์โยนี่
ศูนย์หยัง
คอยซื้อ95 93 ออกปองขาด945ทางมัน
เออ มึงจงโหวไปเฮ็ดหยังเอา
ฮะ
จงโหวไปเฮ็ดหยัง
เอ้าบ่อันกระจายเครื่องผู้ใดเสียเอาเนาะ
สา
ไม่หยังแม่
กูสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
สงสัยหยัง
ทางนี้คือว่างทางนี้คือแน่นเถอะดิ
อ้าวทางนั้นเพิ่นบ่ท่านได้ที่
เออ
ทางนี้ได้ที่แต่รถแห่แล้วนี่
อิลิติ
เออ
วางสั่นติ
เมาแล้วทางนี้ล็อกเพชรนั่นขึ้นเบื้องนั่น
ณตอนนี้กูก็ยังงงอยู่เดียวกูอยู่จุดใดของพี่บุญมังสาหาร
อ้าวกะห้างออกไปนี่กะไปพุ่น
บ่แมนมื้อนี้กูไปเล่นสปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ทอยู่ไส
พัทยาน้อย
พัทยาน้อย
หลังจากนั้นมากูมาตื่นอยู่มีเทียหนึ่งเลยบ่รู้ว่าอยู่ไสบัดนี้
ฮะ
อ่างศิลาโอ้อ่างศิลา
ไปแต่เพิ่นบ่มาจ่ายค่าจ้างให้บ่ฮู้จักเขาเรื่องฮอดซื้อบ้านเพิ่นบ้านเอาบ้านอ่างศิลา
เออตะกี้กูเคยมีผู้บ่าวอยู่บ้านนี้อยู่
เอ้าบัดนี้คือบ่มีบัด
ยังก่อ
บัดนี้คือสิได้แปลได้หยังกัน
เขาไปเอาเมีย
เอาแงกหยังเนาะมักผัวบ่ได้มักเมียแม่เอา
ถ้าบอกไปทัวร์ทีมตัวเด่นสาอีกอย่างหนึ่ง
อะไรคะ
ผู้บ่าวทีมไรกับอยู่บ้านนี่เด้
ผู้ใด
ไทยพี่บูนเด้
อาไทยพี่บุญมักสหานี่เตี๋ย
ลุงโต้งเด้
ลุงโต้ง
เออนี่ผัวกูอีกผู้หนึ่งตากล้องนี่น้องอาม
แหล่เอ้ยเด้อวัดไปเฮ็ดบุญสะเดาะเคราะห์จากหน่อยในเด้อแหล่เด้อ
คุณย่า
กูเขาเป็นผัวกู
จะเป็นยังบัด
กูไม่ได้เป็นเมียเขา
อ๋อจะเป็นปูเขา
เอาอีหล่ะ
พี่อามชอบคนหน้าแหล่เหรอ
ว้า
ธุระเด้อ กูสิไปจับโยนลงแกงสิรินธรเอือนเขื่อนสิรินธรเด้ออ่ะอีหล่ะแนะนำตัวกับพี่กับน้องลูก
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหลาน้อยก็ขอฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้อง พี่น้องยังไง
อ่างศิลา
อังศิลานะเด้อค่ะ
จ้า
ค่ะอีหลาก็ขอขอบคุณรางวัลนำใจเดินหนาเวทีขอบคุณความฮักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนด้วยค่ะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักบอดน้อยอาอายด้วยนะคะ
ปาดดีดิมุเจ้าแม่ถือพี่บุญแม่งแสหาร
เออ
คอยไปตกพี่บุญรักอุดรพุ่น
เอาสะพองมาหอดคำเนาะ
อีไดบุส่งกี่พี่เอสแต่คอยเห็นแต่พี่บุญพี่บุญตกอุดรพุ่นเนาะ
อันนี้ฤดูกาลนี่เป็นเทื่อแรก
เทื่อแรกค่ะ
ที่เขาได้มาเล่นอำเภอพิบูลจะได้ก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องหลายๆครับ
ค่ะ
พี่น้องกลับมาให้กำลังใจเขาหลายอยู่ ขอเสียงพี่น้องพิบูลมังสาหารดัง ๆ ได้เร็ว นี่เห็นบ่ล่ะ
เพิ่นว่าสาวพี่บุญมั่งสาหารมิแต่ผู้หน้าตาดีๆ
เออ
ผู้ชายกะรอผู้สาวกะสวย
เออ เออ
กะเทยยิ่งสวยเขาว่า
<laughs> ออดซ่อนเนาะอีหล่ะมื้อนี้ออกลำเลืองสอดแจ้งบ่ลูก
ออกสอดแจ้งค่ะ
เขามีสองเรื่องเนาะ
ค่ะ
จังให้อีพ่อมาตัดสินว่าอีพ่อสิลำเรื่องใด
คุณย่าคะ
ฮะ
รู้ไหมหนูเกือบร้องเพลงไม่ได้เลย
อะทำไม
ทำไม
ปากหนูแตก
ใครทำให้หนูปากแตก
หนูโดนตีนย่าหนู รู้ไหมทำไมถึงโดน
เป็นยังก็เดือเถือกกันขึ้นในแขกกันบาดเอา
อันไปเล่นบ้านนั้นนะ
<laughs> บานาน่าโบ๊ท
ปานานาโบท
ไปเล่นบานาน่าโบ๊ท
เออ
เออ
แล้วพ่อเขาพลิกลงปุ๊บ
เป็นจังไหนบาดนี่
ถือตีนยานูแล้ว
<laughs>
แขวมันก็เลยกระแทกกับปากมันก็เลยแตก
หลาบบ่
และไม่หลับ
เล่นอีกบ่
ยังเล่นได้อีก
โอ้
โอ้ยจะเป็นดื้อคักเนาะ
นายความมึน
เอา
ล่ำเรื่องสอดแจงมีเรื่องอย่างแน่ลูกมือนี่
เรื่องอิทธิพลคนสัวซาน้ำตาโสเภณี
อิทธิพลคนสัวสาน้ำตาโสเพชรอีกเรื่องหนึงเรื่องอย่างลูก
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งแม่ยาหลับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นปอบค่ะ
ไว้
ไว้
ลูกสะใภ้เป็นกระเทย
เป็นกระเทย
จะได้จะมาเป็นปอบไม่หยังเม
สา สิมารับเรื่องเป็นปอบบ่ได้ด้วยกูบ่ได้เตรียมไก่ดิบมา
อุ้ยอย่าล่ำเรื่องเป็นปอบเถอะ
เออ
คอยขาดแลนลงองค์
<laughs> เอาจะพอกันกับช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนกันแล้วกันเนาะนะครับกับน้องอาไอ
ค่ะ ค่ะ คุณย่าเปิดตัวพ่อเลย
เอาทำไมวันนี้หนูไม่เปิด
หนูเจ็บปาก <laughs> สดๆน้องอาอายนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้อง
คุณย่าคะ เดี๋ยวมีเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
วันนี้พ่ออาร์ตดูห้าวมากเลยค่ะ
เออกำลังมั่นใจขึ้นนิดนึง
บ่ห่าวจะไหนผู้สาวเขาไปหาสามคนผู้นอ
หัวนะ
ว่า
ยาใจได้รับเขามียาใจกำลังใจที่ด
เออเออี
โอ้
เออเออเอา